สวัสดีครับผม เอ็ม ซี Electronic นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตู้เย็นเก่าๆนะครับที่เป็นน้ำแข็ง นะครับแล้วก็มีการละลายน้ำแข็ง นะครับแล้วล้นที่เก็บน้ำด้านหลังนะครับ นะครับน้ำแข็งลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะมีตัวกดทำละลาย นะครับ อยู่ด้านในนะครับผม นะครับจะเป็นปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ หรือถอดปลั๊กไฟก็ได้นะครับ แต่ถ้าตู้เย็นเก่าๆนะครับผมแนะนำให้ถอดปลั๊กไฟนะครับ คือปุ่มทำละลายนี่ถ้ามันเสียนะครับมันอาจจะจมค้างไปเลยก็ได้นะครับผมก็ใช้วิธีการถอดปลั๊กเอาก็จะได้เหมือนกันนะครับ น้ำแข็งเยอะๆตอนเราทำละลายนะครับน้ำมันจะล้น ตัวกระบะ รองน้ำนะครับตัวนี้นะครับผมก็ต้องถอดนะครับแล้วก็เอาไปเทนะครับถ้าไม่ถอดไปเทมันก็จะหกเลอะพื้น นะครับ วิธีการที่ผมจะบอกก็คือนะครับอถอดตัวกระบะรองน้ำออกนะครับ นะครับตัวนี้นะครับจะมีท่อ โผล่ออกมาสำหรับปล่อยน้ำนะครับผม นะครับท่อตัวนี้นะครับ ก็ให้ใช้ แป๊บยางนะครับสวม นะครับโผล่ยาวลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเจาะชายฝานะครับผม ใส่ท่อเข้าไปนะครับ หรือจะใช้สายยาง ยาวออกไปข้างนอกเลยก็ได้นะครับผม ตัวนี้ผมจะใส่ท่อ ต่อท่อ นำท่อที่เราได้ต่อไว้นะครับเสียบใส่ ท่อที่เราเจาะไปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดปลั๊กนะครับเพื่อทำการละลายนะครับผม ปลั๊กไฟ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับไปดูด้านนอกกัน นี่ก็เป็นด้านนอกนะครับน้ำเริ่มหยดมานะครับ ใช้ปูนโป๊ะนะครับให้เรียบร้อยนะครับเก็บรายละเอียดให้สวยงามนะครับผม แค่นี้ก็จะ สะดวกนะครับสบายไม่ต้องยกกระบะน้ำไปทิ้งนะครับ ละลายน้ำเสร็จก็ สามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับผมถ้ากดปุ่มละลายปุ่มละลายก็เด้งออกมาเองก็ใช้งานได้เลยนะครับผม นะครับฝากช่องด้วยนะครับผมฝากติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปนะครับผม สวัสดีครับ